House View ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงมีกระแสอย่างต่อเนื่องนะคะ ว่าประธานาธิบดีสหรัฐ นายโดนัลด์ทรัมป์จะสั่งปลดนายเจอโรมพาวเวลออกจากการเป็นประธานเฟด ซึ่งแม้ว่าทรัมป์จะออกมาปฏิเสธแล้ว แต่ถ้าหากถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าที่นายพาวเวลต้องหมดวาระไปแล้วจริงๆ ทรัมป์เองก็มีสิทธิ์และมีอำนาจเต็มที่ในการจะเสนอชื่อประธานเฟดคนใหม่ ซึ่งคาดว่าอาจมีการดำเนินนโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะสนับสนุนให้ yield curve ปรับตัวเพิ่มขึ้น จากการเทขายพันธบัตรและการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อคาดการณ์ค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ตลาดหุ้นมีความผันผวนมากยิ่งขึ้น เราจึงแนะนำให้มีทองคำติดไว้ในพอร์ตการลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยงค่ะ ขณะที่ทางด้านดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ สหรัฐเดือนมิถุนายน ทรงตัวจากเดือนก่อนหน้า และอยู่ในระดับ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี สะท้อนถึงแรงกดดันด้านราคาที่ลดลง อย่างไรก็ตามการชะลอดังกล่าวเป็นผลจากการตัดสินใจของภาคธุรกิจเพื่อรอความชัดเจนด้านนโยบายภาษีค่ะ ส่วนหุ้น เอ เอส เอ็ม แอล ปิดลบกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้รายได้และกำไรในไตรมาสสองจะออกมาสูงกว่าคาด แต่เนื่องจากไกด์แดนซ์ของยอดขายทั้งปีนี้และปีหน้าต่ำกว่าประมาณการไว้ จากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจมหภาคและปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากพิจารณาถึงการเติบโตของการพัฒนาและการแข่งขันในอุตสาหกรรม เอ ไอ แล้วเนี่ย ยังสะท้อนว่าปัจจัยพื้นฐานยังคงมีความแข็งแกร่งค่ะ มาทางด้านของญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ตัวเลขส่งออกในเดือนมิถุนายนต่ำกว่าคาด อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี สาเหตุหลักมาจากรถยนต์ค่ะ ที่ส่งออกไปสหรัฐหดตัวหนักนะคะ เกือบลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หลังจากที่อัตราภาษีนำเข้ารถยนต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มีการบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะ